ข้าวกับคุณลูกขาค่ะวันนี้นะ มีกุ้ง สามอย่างมีแต่กุ้งค่ะ เดี๋ยวป้าจะ ห่อกุ้งนะ
ถ้า อืม
ห่อกุ้งห่อกุ้งนะ จะชุบแป้งทอดให้คุณลูกขากิน นี่โอเคลบสักนิดช่วยแม่ล้างจานเขาอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆลูกชายอยู่คนเดียว
หลอดไฟที่มี
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องของเขานะโรแมนติก โรแมนติก ที่ตา ที่ตาห้องของเขา รูป เฮ้ย
Mm, hej.
ไอ้นี่ยาโซฟา
Det har jag haft länge.
อ๋อ ดูห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็โรแมนติกเพื่อนๆ ในห้องน้ำค่ะ รูปภาพนี้ก็สวยค่ะ สีสวยไหมเพื่อนๆป้า ทอดพร้อมผิดไปพร้อมกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม มันก็เลย แม่มากินข้าวด้วยนะครับครอบครัวมากินข้าวฟาร์มแฟม family at ตามอดอย่า เอ อ
Family at the mall แฮ darling
เออ เออ
Family แรกคุณ
อืม
คาเรตอรันเมียล่ะ <laughs> เดี๋ยวฟังเสียงนะคะเพื่อนๆกรอบดีดีแป้งที่ป้าทำ เดี๋ยวจะสอนฝรั่งเขาทำ
ถึงเรื่องนี้ครับ
แล้วก็ดอลลิง
อืม ถั่วหรือเปล่าไม่รู้
มีไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้ว
นี่มากินไอ
อืม
ครีมต่อก็จะกลับบ้านเพื่อนๆ
อืม
พระเอกติ๊ตา